การเรียนอภิธรรมมัตถสังคหะ ในชั้นมัชฌิมอาภิธรรมิกตรีนี้ การเรียนมีอยู่สองปริเฉทด้วยกันนะคะ คือปริเฉทที่ 4 และปริเฉทที่ 5 ปริเฉทที่ 4 ชื่อว่า วิถีสังคหะ เป็นการสงเคราะห์การเกิดขึ้นโดยลำดับติดต่อกันเป็นแถวของจิต เจตสิก รูป ทีนี้ตัวเราทุกคนนี้แท้จริงแล้วมีแค่กายกับใจเท่านั้น กายนั้นทำอะไรไม่ได้ถ้าใจไม่สั่ง ดังนั้น การกระทำของเราทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นบุญหรือเป็นบาป ก็ล้วนเกิดมาจากใจที่เป็นตัวสั่งงาน ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้ในพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท ยมกวรรค เรื่องพระจักขุบาลเถระ และเรื่องมัทธกุณดลีว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศฏฐา มโนมยา มนะสาเจปทุตเถนะ หรือมนะสาเจปสันเนนะ ภาสติวากโรติวา แปลความว่า ถ้าบุคคลมีใจไม่ดี การทำ การพูด ก็ย่อมไม่ดี ถ้าบุคคลมีใจดีแล้ว การทำ การพูด ก็ย่อมดีไปด้วย ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมาศึกษากลไกการทำงานของจิตกัน นี้เป็นการเรียนปริเฉทที่ 4 คือวิถีจิตนะคะ ส่วนปริเฉทที่ 5 ชื่อว่า วิถีมุตตะสังคหะ เป็นการรวบรวมความเป็นไปของจิตที่พ้นวิถี ตลอดจนธรรมที่เกี่ยวเนื่องกับจิตที่พ้นวิถีนั้นด้วย ปริเฉทที่ 5 นั้น ประกอบด้วยหนังสือหลักสูตร2เล่ม คือเล่มที่ 1 ชื่อว่า ภูมิจตุกะ และปฏิสนธิจตุกะ เป็นการศึกษาถึงเรื่องภพภูมิที่อยู่อาศัยของสัตว์ทั้งหลาย และการกำเนิดในภพภูมิเหล่านั้น ตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา ส่วนเล่มที่สองชื่อว่า กัมมจตุกะ และมรณุปติจตุกะ กัมมจตุกะ เป็นการศึกษาถึงเรื่องกรรม คือการกระทำของสัตว์ทั้งหลาย ที่เกี่ยวด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งทางดีและทางไม่ดี ซึ่งย่อมมีผลเกิดขึ้นตามมาเสมอ ทั้งในปฏิสนธิกาล และในปวัตติกาล ก็เมื่อเรารู้จักระบบของกรรมและการให้ผลของกรรมดียิ่งขึ้น เวลาที่เราได้รับผลกรรมแล้ว จะไม่ไปโทษเหตุภายนอกอย่างเดียว แต่ผลนั้นเกิดจากเหตุที่เราได้มีการกระทำที่สำเร็จด้วยดีแล้วนั่นเอง ส่วน มรณุปติจตุกะ เป็นการศึกษาถึงเหตุที่ให้ความตายปรากฏขึ้นแก่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งมีอยู่4ประการ คือ ตายเพราะสิ้นอายุ ตายเพราะสิ้นกรรม ตายเพราะสิ้นอายุและสิ้นกรรม ตายเพราะกรรมเข้าไปตัดรอน การศึกษาสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเข้าใจการตายไปตามหลักธรรมดีขึ้น ซึ่งจะทำให้การดำเนินชีวิต เป็นไปด้วยความไม่ประมาท มีสุคติเป็นที่หวังได้ และดำเนินไปสู่หนทางอันเกษม คือพระนิพพานเป็นที่สุด นี้เป็นการสรุปเนื้อหาพระอภิธรรมโดยสังเขปของชั้นมัชฌิมอาภิธรรมมิกตรีนะคะ